สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรามาแนะนำให้ชมกับ Chevrolet Colorado นะคะ รถกระบะมือ 2 ปี 05 ค่ะในโฉมของไฟตา 2 ชั้น เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เทอร์โบค่ะ เครื่อง Isuzu Dragon นะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆค่ะทุกท่านพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าค่ะ เน้นไปตามสภาพเลยนะคะ ในราคา 119,000 บาท จัดไฟแนนซ์เครดิตดี ดาว 7,000 บาทนะคะ เครื่องดีขับขี่ได้ปกติค่ะ แอร์เย็นสีสวยเอกสารครบภาษีพรบปี 67 ค่ะล้อแม็กสวยด้วยนะคะคันนี้ ดูดีทั้งภายนอกและภายในรวมถึงใช้งานได้ปกตินะคะ รถอยู่ที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ค่ะ สนใจไปดูไปทดลองขับ หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ